ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมช่องไก่จ๋า Channel แล้วก็แฟนๆเพจจัดสวนเองเด้อนะคะวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่ไก่เนี่ยจะนำต้นไม้ที่ตัวเองเนี่ยสะสมเอาไว้เนี่ยมาเอามาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมกันนะแล้วก็ต้นไม้ที่ไก่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะก็คือต้นบอนสีนั่นเองนะคะแล้วก็บอนสีที่ไก่เนี่ยได้นำมาให้ผู้ชมชมในวันนี้ก็คือบอนสีตับนางสงกรานต์ที่มีชื่อว่านางรากษสเทวีเนี่ยเดี๋ยวดูกันว่าบอนสีที่มีชื่อว่านางรากษสเทวีเนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย บอนสีที่อยู่ข้างหลังไก่เนี่ยนะเขามีชื่อว่านางรากษสเทวีนะอ่ะดูต้นนี้ไปก่อนนะตอนนี้ไก่มีอยู่ด้วยกัน3ต้นนะ3ต้นก็จะมีต้นเล็ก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  ต้นกลางๆย่อมๆหน่อยแล้วก็ต้นนี้เลยก็จะเป็นต้นใหญ่เลยอันนี้คือแม่พันธุ์พร้อมที่จะเอามาผ่าหัวขยายพันธุ์นะอ่ะเดี๋ยวไล่ดูตั้งแต่ต้นเล็กเลย ถามว่าต้นเล็กนี่มาจากไหนนะต้นเล็กเนี่ยก็เป็นต้นที่ไก่เนี่ยแยกหน่อดูนะ เป็นต้นที่แยกหน่อออกมาจากต้นใหญ่ทางหลังทางด้านหลังนะคะคือจัดการแยกหน่อเขาออกมานะจะเห็นว่าต้นเล็กเนี่ยนะสีแดงกับสีเขียวเขายังจะไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะต้องรอให้เขาโตอีกสักนิดนึงนะเนื่องจากเขาอาจจะโดนแสงน้อยเกินไปนะเดี๋ยวต้องอีกสักนิดนึงแล้วมันจะแดงขึ้นนะอย่างเช่นต้นเนี้ย ต้นนี้ก็เป็นนางรากษสเทวีเหมือนกันนะก็คือจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะสีก็จะเข้มแจ่มขึ้นมาหน่อยดูนะ ลักษณะของบอนสีนางรากษสเทวีเนี่ยนะจะเป็นบอนที่มีลักษณะใบยาวผิวนะใบยาวผิวสีแดงป้ายเขียวนะจะเป็นสีแดงนะก้านสีแดง นะต้นแดงไอ้ต้นแดงใบแดง แล้วก็ลักษณะเด่นของเขาก็จะมีป้ายสีเขียวเข้ามาที่ใบนะคะคือที่มีลงขายอยู่ในกลุ่มเนี่ยเยอะๆเลยก็คือใบสีแดงแต่ไม่ป้ายเขียวถามว่าเขาก็เป็นนางรากษสเทวีนั่นแหละนะผ่ามาจากต้นแม่ที่เป็นแบบนี้แต่ว่าพอผ่าออกมาแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะได้สวยๆแบบเนี้ยทุกต้นนะคะการผ่าบอนมันไม่ได้หมายความว่าเราผ่าเขาออกมาแล้วเนี่ยเขาจะได้เหมือนต้นแม่เขาทั้งหมดนะไม่ใช่ยิ่งไม้ด่างไม้ป้ายพวกนี้มันค่อนข้างที่จะทำจำนวนยากอยู่แล้วเพราะว่าบางทีผ่าออกมาเนี่ย อย่างไม้ป้ายอย่างเงี้ยนะบางทีก็แดงหมดเลยไม่มีเขียวหรืออาจจะเขียวหมดเลยไม่มีแดงก็ได้นะคะอ่ะต้นนี้ก็สวยหน่อยเพราะว่าเขาค่อนข้างจะโตเต็มที่แล้วนะคะ ดูนะโตเต็มที่แล้วนะก็จะใบสีแดงดูนะก้านกระแดงนะก้านกระแดง นะใบแดงแล้วก็นะ ป้ายเขียวนี่ก็ค่อนข้างจะเป็นแม่พันธุ์ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะเหมาะสำหรับเอาเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะดูนะเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะที่ไก่เนี่ยสะสมเอาไว้ถามว่า ไก่เนี่ยมีทุกต้นเลยไหมในตับนางสงกรานต์เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้เก็บสะสมทุกต้นนะ ไก่เนี่ยก็จะเลือกเก็บเฉพาะที่ตัวเองชอบนะเอาที่ตัวเองชอบนะเนื่องจากพื้นที่เราก็จำกัดตู้เราจำกัดเราจะเลี้ยงหมดทุกสายพันธุ์เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีอุปสรรคในเรื่องของสถานที่นิดหนึ่งนะคะไก่ก็จะเลือกเฉพาะที่ตัวเองเนี่ยชื่นชอบเป็นกรณีพิเศษแล้วก็จะเก็บเอาไว้นะเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ไก่เนี่ยสะสมเอาไว้นะคะเนี่ยชื่อว่า นางรากษสเทวีนะต้นเนี้ย ดูนะ ต้นใหญ่แล้วนะต้นใหญ่แล้วเนี่ยเดี๋ยว วันสองวันนี้แหละจะทำการผ่าหัวนะคะเอามาผ่าหัวทำจำนวนนะคะนี่ ให้ดูต้นนี้ก็อีกเป็นอีกต้นนะสวย ดูนะ ก้านจะเป็นสีแดงนะก้านสีแดง ใบแดงแล้วก็ ป้ายเขียวนะดูนะก้านแดง ใบแดงแล้วก็มีป้ายสีเขียวขึ้นมาที่ใบนี่ก็คือเสน่ห์ของเขานะเนี่ยท่านผู้ชมแค่ดูเนี่ย ดูดิท่านผู้ชมคิดว่าสวยไหมอ่ะเนี่ย เขาสวยนะสำหรับไก่เขาสวยก็เลยเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เก็บสะสมเอาไว้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะก็เป็นคลิปของนางรากษสเขานะเป็นของนางรากษสเขาก็มีอยู่ด้วยกัน3ต้นนะคะเดี๋ยวต้นนี้เนี่ยได้เวลาผ่าหัวเขาแล้วนะต้นนี้ได้เวลาผ่าหัวเขาแล้วนะเดี๋ยวจะเอามาทำจำนวนส่วนอีก2ต้นนี้ก็เลี้ยงไปก่อนนะเลี้ยงไปก่อน อ่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไก่จ๋า Channel แล้วก็เพจจัดสวนเองเด้อด้วยนะคะบ๊ายบาย